อุโมงค์ที่สัตว์ประหลาดรวมอยู่ข้างในมีทางเข้าสองด้าน ให้นำยานเบต้ากับแกมมาไปรอทั้งสองฝั่ง
ไอสัตว์ประหลาดบ้า ไม่มีทางให้มันหนีไปได้หรอก
ที่นี่ มันที่ไหนกันเนี่ย
ตอนเมตาฟิล
พวกเธอถูกล่อให้มาเป็นตัวอย่าง ยิ่งมาได้สู้กับคนเก่งๆ ยิ่งได้ข้อมูลกลับไปพัฒนา ให้ร่างของมันแข็งแกร่งกว่าเดิม เหมือนสร้างภูมิต้านทานยังไงล่ะ
ขอโทษนะ ไม่รู้เป็นไง อยู่ๆก็อยากได้ยินเสียงริโกะขึ้นมา
มีอะไรเหรอ มีปัญหาเรื่องงานเหรอ
เปล่าหรอก ในตอนนั้น ผมอาจสับสนจริงๆก็เป็นได้ หากผมไม่แน่ใจในสิ่งที่ผมเห็น และเชื่อมั่น ในสิ่งที่เชื่อมาตั้งแต่แรก แต่ว่า จริงๆแล้ว
ยอดมนุษย์อุลตร้าแมน Nexus
かっこつけてるつもりが得意になって、大事なことは全部置き去りにしちゃって、自分で自分を苦しめている囚人。そんな僕にさよならさ Transformation。何が怖くてどうする、あいつが怖くてどうする、足踏みしてるだけじゃ進まない。男なら誰かのために強くなれ、歯を食いしばって思いっきり守り抜け、転んでもいいよまた立ち上がればいい、ただそれだけできれば英雄さ。男なら誰かのために強くなれ、女もそうさ、見てるだけじゃ始まらない。これが正しいって言える勇気があればいい、ただそれだけできれば英雄さ。
เป้าหมายมันออกอาละวาดอยู่ในอุโมงค์นะ
มันมีกี่ตัวครับ
รู้สึกว่าจะอยู่หลายตัวเหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นทำไมถึงไม่รีบสั่งให้เราไปจัดการมันล่ะครับ
พวกมันตั้งใจจะรวมกันเป็นร่างเดียวไง เพื่อจะพัฒนาร่างเป็นอสุรกายยักษ์ที่มีพลังมหาศาล
อย่างนั้นนะ
ยังไม่ได้แนะนำให้รู้จัก ธีระสวยุ เป็นผู้วางแผนการรบ
เจ้าหน้าที่โคมงใช่ไหม
ครับ
ตกใจใช่ไหมล่ะทำไมฉันถึงเด็กกว่าคนอื่น สรุปว่ามันมาจากทั้งหมด3เขตด้วยกันนะ และหนำซ้ำเป้าหมายทั้งหมดยังมีมากถึง49ตัว พวกมันใช้เวลาเพียง1 ชั่วโมงไปรวมตัวกันในอุโมงค์ ดังนั้นเราจะนำยานรบรุ่นใหม่ออกไปเพื่อจัดการกับพวกมัน
แต่ว่า ยานรบรุ่นใหม่นั่นเรายังไม่เคยทดลองขับนี่ครับ
ไม่มีปัญหาครับ แค่20 นาทีทุกคนพร้อมจะขับได้เลย อธิบายวิธีการใช้แค่5 นาทีก็น่าจะพอแล้วครับ ถ้างั้นหมดหน้าที่ผมแล้ว
โอ้ไฮเทค
อ้าว
ก็เป็นภาพโปรเจคเตอร์นะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยู่ในอีกที่หนึ่ง
ภาพโปรเจคเตอร์เหรอ
ก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันนะแต่ไม่มีใครเคยเจอตัวจริงเขาหรอก
ใครๆตั้งฉายาเขาว่าเจ้าชายผู้วิเศษ
อะไรนะ
เหมือนเขาจะมีญาณวิเศษทำให้จับสัมผัสของสัตว์ประหลาดได้นะ
ยานวิเศษ จับสัมผัสของสัตว์ประหลาดได้
รีบหนีไป
อะ
รีบหนีไปก่อนจะตกอยู่ในวงล้อมเร็วเข้า ร่างกายของพวกมันมีแรงต้านทานอันแข็งแกร่ง สรุปว่ามันพัฒนาอย่างเต็มรูปแบบแล้ว อุโมงค์ที่สัตว์ประหลาดรวมอยู่ข้างในมีทางเข้าสองด้านด้วยกัน ให้นำยานเบต้ากับแกมมาไปรอทั้งสองฝั่งแล้วค่อยโจมตีพร้อมกัน
แล้วจะแบ่งกันยังไง
ให้หัวหน้าวาคุระกับคุณอิชิโอริไปกับยานเบต้าส่วนยานแกมมารุ่นใหม่ให้รองหัวหน้าไซโจกับคนขับ ส่วนคุณฮิโรกิขับยานกันได้ไปแล้วกัน
เยี่ยม
แล้วผมอะ
ไม่ต้องห่วงนะ ส่วนคุณโคมงเป็นป้อมปราการสุดท้ายก็แล้วกัน
ป้อมปราการสุดท้ายงั้นเหรอ
ในระยะ10 กิโลเมตรรอบๆอุโมงค์นั้นเป็นแหล่งชุมชนเป้าหมายยังสามารถแผลงฤทธิ์ได้ ให้ขับยานอัลฟาไป standby ไว้ถ้าหากพลาดพลั้งสัตว์ประหลาดหนีการโจมตีออกมาได้แล้วก็ผมอยากให้คุณเนี่ยคอยปกป้องผู้คนในเมืองนี้
ครับผม
ครั้งนี้ขอให้ทุกคนตั้งใจจริงนะครับ เพราะว่ามนุษย์ยักษ์ตัวนั้นอาจจะไม่โผล่มาช่วยอีก
ยานแกมมาพร้อมออกปฏิบัติการ ยานแกมมาพร้อมออกปฏิบัติการใน10 นาที
แม่คะ แม่ แม่อยู่ไหนคะแม่ แม่ แม่อยู่ไหน
รองหัวหน้าครับ
ว่าไง
เรื่องผู้ชายคนนั้นน่ะ ทำไมถึงไม่รายงานหัวหน้าล่ะครับ เราก็ช่วยเราไว้ตอนนั้นอย่างนั้นแหละครับแต่ก็ คุณจะรายงานหัวหน้า
คิดว่าที่จะไม่รายงานเพราะว่าฉันซึ้งบุญคุณเขางั้นเหรอ
แล้วไม่ใช่เหรอครับ
หมอน่ะไม่ใช่คน เป็นสัตว์ประหลาด ที่ฉันไม่ได้รายงานเพราะเจอกันคราวหน้าฉันจะฆ่ามันด้วยตัวฉันเองแหละ
อย่างที่ทุกท่านทราบกันแล้วว่า หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย สถานการณ์มันยิ่งร้ายแรงขึ้นเรื่อยๆ
มนุษย์ยักษ์สีเงินตัวนั้น เป็นเหมือนอาวุธลับสุดยอดของเราใช่ไหมคะ
บอกตามตรงนะ เรายังสรุปไม่ได้ว่าเป็นมิตรหรือว่าศัตรู ที่เรียกพวกเธอมาวันนี้ ก็เพื่อจะให้ช่วยจัดการเรื่องมนุษย์ยักษ์ตัวนั้นยังไงแล้ว
วางใจได้เลยค่ะ เราจะจัดการให้เรียบร้อยเหมือนทุกครั้ง เพราะมันคือหน้าที่ของพวกเรา
ได้เวลาแล้วไปได้
เอาละ มนุษย์ยักษ์จะโผล่มาอีกหรือเปล่านะ
เกตหมายเลข1เปิดในเวลา30 วินาที ยานทุกลำอยู่ในสภาพพร้อมปฏิบัติการ
วาคุระรายงาน ยานทุกลำช่วยรายงานตำแหน่งด้วย
ฮิรากิรายงานเรา standby อยู่ตรงจุดที่นัดหมายทุกอย่างปกติ
คราวนี้แหละมันไม่รอดแน่
โคมงรายงาน standby อยู่ที่จุดสังเกตการณ์ ทุกอย่างปกติดี
พื้นที่ในอุโมงค์ พบเป้าหมายแน่ชัด ทุกอย่างพร้อมแล้วสำหรับการโจมตี A3 Max ปฏิบัติการได้
เฮสเตอร์เบต้ายิง
เชสเตอร์แกมมายิง
เมื่อกี้มันเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยนั่นเป้าหมายมันจะไม่ตาย
เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
มันเริ่มอาละวาดแล้ว
standby ไว้ เฮ้ย โอ้
ทำไมอ่ะ
ก๊าซที่อัดแน่นอยู่ในตัวกำลังจะระเบิดออกมาเหรอ มันรับการโจมตีจากเราและพัฒนาร่างเพื่อจะทำลายแผนของเรา
ไอสัตว์ประหลาดชั่ว
ระวังค่ะ
คราวนี้มันหนีไม่รอดแน่นอน
ร้ายกาจชะมัดเลย น่าโมโหจริงๆ
มันหนีไม่รอดหรอก
สำเร็จแล้ว
เชอริจัดการมาเลย
โอ้ย
โอ้ตัวอะไรอ่ะ โอ้โห
ทำไมถึงไม่ยิงล่ะ
ใกล้ๆกับสัตว์ประหลาดมีคนอยู่ตรงนั้นอะ
คืนมัวแต่ชักช้าเดี๋ยวก็เสร็จมาหรอก รีบยิงเดี๋ยวนี้สิ
เวลาแบบนี้ บ้าจังเลย
แล้วเพื่อนผู้ชายคนที่ริโกะพูดถึงประจำสบายดีเหรอจ๊ะ
หมู่นี้ก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะแต่ก็คงสบายดี
เห็นว่าเขาทำงานช่วยชีวิตคนใช่ไหมลูกฮะ
จริงนะครับ เท่จังเลยฮะ
นี่แหละงานที่เขารักแล้วก็อยากทำแหละ
ไม่ยอมแพ้หรอก ยังไงก็ไม่แพ้มันเด็ดขาด เอาละ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย
งั้นคราวหน้าอย่าลืมชวนเข้ามาเที่ยวบ้านนะ
ได้สิคะ
เฮ้ย แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมน Nexus
อุลตร้าแมน
มาแล้ว
มนุษย์ยักษ์กับสัตว์ประหลาด
หายไปแล้ว
เหมือนเมื่อคราวก่อนไม่มีผิดเลย
ที่นี่มันที่ไหนกันแน่ สุดยอดเลย และเขาก็ช่วยชีวิตผมไว้อีกครั้งหนึ่งแล้ว แต่สิ่งที่อุลตร้าแมนช่วยเอาไว้ มันยิ่งใหญ่กว่านั้นหลายเท่านะ หัวใจของผม รู้สึกซาบซึ้งใจยิ่งนัก
มิติที่มนุษย์ยักษ์สร้างขึ้นเพื่อใช้ต่อสู้ คือเมตาฟิลด์นี่เอง
หยุดครับหยุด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 
ไปบอกเขา
คือ ผมว่ากลับไปก่อนเถอะครับตรงนี้มันอันตรายมากเลยนะครับ
อันตราย
คือมีสัตว์ประหลาดออกอาละวาดครับแล้วก็ยานรบประหลาดที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ
ใช่กลับไปเถอะครับมันอันตรายมากเลย
ใช่ครับ
พวกคุณไม่ได้เห็นอะไรเลย
อะไรไม่เห็น
พวกคุณไม่ได้เห็นอะไรทั้งนั้น
อ้าว
นี่ก็คือเรื่องจริง
どうして昨日まではあんなに仲良しだったのに、こんな風になるなんて想像もしてなかったよ。気持ちが雲に覆われ、雨に変わって降ってきた。ぐずぐずして場合じゃないけど、恋愛が一番苦手かも。いつも心に太陽、大丈夫、時間潰すのだけは得意なの。あなたがいない、ただそれだけなのに、世界がこんなに変わる。でもいつも心に太陽。